นี่คือขนมจีนนะคะทุกคนน้ำยาป่านะคะ มีขาไก่ให้ด้วยค่ะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะทุกคน อร่อยอร่อยแซ่บๆนะคะ แซ่บๆน้ำยาป่า มาทุกคนทานขนมจีนกัน อร่อยค่ะ ลูกสะใภ้ เขามาฝาก เขาพอดีเขาไปบ้านเขา จะกลับมาเขาก็ ที่บ้านเขาทำ ก็เลยเอามาฝาก <laughs> อร่อยเขาทำอร่อยค่ะ ทำเอง แม่ก็ทำ เป็นน้ำยาแบบว่า น้ำยาป่า ขาไก่ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ เปื่อยมาก อร่อย แล้วก็มาอุ่นร้อนๆ หอมผัก ใบ มะระ หอมมาก ไม่พอ <laughs> อร่อยอร่อยมาค่ะทุกคน รับจ้า เยอะดี กะหล่ำปลี น้ำยา เติมน้ำยาอีกหน่อย เป็นคนชอบ น้ำยาเปลือง ชอบเป็นน้ำน้ำ ก็จริงๆเขาเอามาก็เขาเพิ่งทำมานะคะแต่ว่ามันสบายชอบร้อนๆเอามาอุ่น ให้มันร้อนๆเลย ทานจะอร่อย ขนมจีนไม่พอเราก็ซื้อข้างบ้านนี่ได้ ข้างบ้านเรามีร้านค้าอยู่ ร้านขายผัก แค่นี้ก่อนนะคะ มันยืดยาว บ๊ายบาย